สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสายแปลงนะครับ แปลงแรงดันเพิ่มนะครับจาก ห้า โวลต์นะครับ อ่า USB Charger Cable นะมันเขียนอย่างนี้นะครับ โมเดลเป็น เจ เอส ดับเบิลยู ศูนย์สอง นะครับ ตัวนี้ Input ห้า โวลต์นะครับ ด้านนี้หน้าตาเหมือน USB เลยนะครับทำให้เราสามารถเสียบ power bank ทั่วไปได้เลยนะครับ Output ก็คือ เก้า โวลต์ มันจะมีหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้เก้า เก้า โวลต์จะมี Output สิบสอง โวลต์ก็มีนะครับ อ่า เราก็ต้องไปดูนะครับว่าอุปกรณ์เรา เราใช้อุปกรณ์อะไรนะครับ แต่ว่าจะอุปกรณ์ผมจะเอามาใช้กับแบตเตอรี่ dummy ของกล้องถ่ายรูป อ่า นะครับ อ่า ก็ตัวนี้ครับ ด้านตัวอ่าด้าน output นะครับ ก็ เก้า โวลต์แล้วก็นี่เป็นเป็นแจ็คมันนะครับ อ่า อ่ะเราก็เสียบเข้าไปปุ๊บเสียบไปปุ๊บเนี่ย เสียบ power bank ได้เลยครับ ไฟจะติด แต่ก็ดูนะบางทีมันติดอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้นะเราต้องดูไอ้ไฟ power bank นะครับว่ามันขึ้นอย่างนี้เปล่า เพราะว่า power bank บางรุ่นเนี่ย ถ้าเวลาไม่มีโหลดปุ๊บนะครับ มันจะไฟมันจะดับ อ่ะคราวนี้เสร็จแล้วนะครับ มาเช็คก่อนนะครับ เพื่อความชัวร์เวลาเราใช้งานนะครับ อ่ะผมมีมิเตอร์นะครับ เจอไฟนะครับ เลือกมาที่ย่าน อ่าไฟบวกนะครับ ไฟกระแสตรง อ่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วกระพริบเราตรงนี้แล้วนะครับ กระแสตรงนะครับ เพราะว่าไฟแบตเตอรี่ไฟ power bank พวกนี้มันกระแสตรง ห้า โวลต์ DC นะครับ อ่า เราเลือกย่านเพราะว่ามันเป็น เก้า โวลต์เราก็เลือกมาที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า ปึ๊บแล้วก็ อ่ามาวัดกันนะครับ วัดก็สายแดงนะครับ แต่ดูว่าจะเสียบถูกหรือเปล่า อ่านะครับ เสียบไปถูกช่องนะครับ สายแดงก็เป็นบวก สายดำก็เป็นลบนะครับ common หรือลบ อ่า คราวนี้เราก็มาวัดนะครับ เช็คก่อนนะครับบอกว่าบอกว่าถ้ามันไม่มีโหลดเนี่ยตอนแรกมันติดไหมครับ มันก็จะดับไป แล้วก็กด power bank ก่อนทีหนึ่ง ปึ๊บเข้ามา ปึ๊บแล้วก็วัดนะครับ วัดโวลต์ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ เวลาไปใช้งาน ปกติด้านนอกบวก เอ้ยด้านนอก ด้านนอกลบ ด้านในบวกนะครับ ก็จะวัดได้ เก้า โวลต์นะครับ อันนี้แล้วแต่อุปกรณ์ด้วยนะครับ คือของตัวนี้มันออกมาแบบมาเป็นอย่างนี้ คือด้านในบวก ด้านนอกลบ แต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยก็จะมีนะครับ ด้านในลบ ด้านนอกบวก อ่า แล้วคราวนี้นะครับ แต่เนื่องจากตัวเนี้ย แจ็คที่ผมหาได้มันเป็น ห้า มิล ก็คือ outside diameter เนี่ยด้าน diameter ด้านอ่าเส้นผ่านศูนย์กลางด้านนอกเนี่ย มันจะอยู่ที่ ห้า มิล แล้วก็รูในนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง แต่มันไม่สามารถเอามาใช้กับไอตัว power bank อ่าแบตเตอรี่ dummy ผมได้นะครับ เพราะตัวนี้มันจริงมันสมัยมันเป็นของเก่าแล้วมันออกแบบให้กับพวกอะแดปเตอร์ปลั๊กไฟ แต่คราวนี้ผมอยากจะใช้นอกสถานที่นะครับ เพื่อถ่ายวิดีโอนานๆเนี่ยผมก็จะเอา power bank มาใช้ งั้นผมก็ต้องมีตัว อะแดปเตอร์ที่แปลงนะครับ ก็ไปหาดูนะครับ เอาซื้อให้ถูกรุ่นนะครับ อ่า ซื้อให้ถูก อ่า ผมก็ซื้อมาที่แปลงจาก ห้าจุดหนึ่ง เป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น สี่ สี่มิลมั้งจำไม่ค่อยผิดเหมือนกันนะครับ อ่าปึ๊บเดี๋ยวมา เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อที่ ต่อมาให้เข้ากับ อ่า ตัว แบตเตอรี่ dummy เรานะครับ อันนี้ก็เรียก DC Couple นะครับแล้วแต่มันจะเรียกนะครับอ่า ต้องต้องต้องดูโวลต์ให้ถูกนะครับไอ้เราเลือกเนื่องจากไอ้ตัวเนี้ย แบตเตอรี่ของมันอยู่ที่ แปดจุดสี่ โวลต์นะครับ อ่าก็เก้าโวลต์ก็ใกล้เคียงก็เลยมาใช้ได้นะครับแต่เพื่อความชัวร์นะครับการผิดพลาด เฮ้ยว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับว่าขั้วมันถูกต้องของอุปกรณ์บางอย่างที่ผมบอกว่าขั้วมันไม่ตรงก็มีนะครับ เราก็มาวัดที่ตัวแบตเตอรี่ dummy เราก็ได้นะครับหรือ DC Copper เราเนี่ย ดูขั้วให้ถูกนะครับอันนี้มันเขียนไหมครับมันเขียนว่าบวกอันนี้ลบเราก็มาวัดที่ขั้วบวกลบก็อย่าลืมนะตัวนี้พอแวงรุ่นนี้มันไม่มีโหลดมันจะดับไปเองนะครับอ่า ก็มานะครับอันนี้ก็บวกอันนี้ก็ลบนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับจิ้ม มันจะลำบากนิดนึงตอนจิ้มเหมือนกันนะครับ แดงบวกดำลบจิ้มไปปุ๊บขึ้นมาเท่าไหร่อ่า เก้าจุดสอง โวลต์ เก้าจุดสองห้า โวลต์นะครับโอเคนะครับก็ไฟก็มาไม่ได้ได้นะครับขั้วไม่ขั้วถูกต้องนะครับอันนี้เราก็เอามาใส่กับ ตัวกล้องเรานะครับ อ่าเอาเลือกอย่าลืมนะครับดูให้ถูกรุ่นด้วยนะครับไม่ใช่ไปซื้อเก้าโวลต์ตามผมนะครับถ้ากล้องคุณมันไม่ใช่มันก็ไม่ไม่ได้นะครับก็ต้องไปซื้อรุ่นที่มันถูกนะครับ อ่าแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะใช้ ไอ้นี่ได้เลยครับอันนี้มันก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับมันไม่ใช่กล้องอย่างเดียวนะครับถ้าคุณมีอุปกรณ์ที่ จ่ายภาคจ่ายไฟอ่ะพวกไฟต่อเนื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ใช้ได้นะครับอ่า มาเสร็จแล้วเราก็มา เปิดดูกล้องดูนะครับปั๊บอ่าแป๊บหนึ่งนะครับอ๋อยัง ตัวนี้มันว่าถ้าไม่มีโหลดมันจะชอบดับนะครับแล้ว อ่าเปิดดูปั๊บอ่าเรียบร้อยไหมครับ อ่ามันก็ทำให้เราสามารถใช้ไฟ ใช้ใช้กล้องนะครับใช้กล้องหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าเราต่างๆได้นะครับอุปกรณ์พวกไฟต่อเนื่องอะไรได้ในการถ่ายรูปนะครับอ่าในการถ่ายวิดีโอนานๆหรือการเปิดไฟนานๆนะเพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยตัวแบตเตอรี่ของพวกกล้องของพวก ไฟต่อเนื่องของอะไรหลายๆอย่างนะครับมันแพงมาก อุปกรณ์แบตมันนะ อย่างแบตแท้กล้องถ่ายรูปอ่ะหลักพันสองพันนะครับอ่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าใช้ได้นานนะ ถ่ายวิดีโอไปชั่วโมงบางทีก็หมดแล้วนะครับ บางรุ่นไม่ถึงชั่วโมงด้วย ซื้อนานแต่อย่างเงี้ยคือเราก็มี power bank ไอ้สายเนี่ยผมซื้อมายี่สิบกว่าบาทเอง <coughs> แจ็คอีกสิบบาทนะครับสิบกว่าบาทก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วผมก็สามารถถ่ายวิดีโอนานๆได้ อ่าสังเกตครับพอดีมันมีโหลดเนี่ยแบต power bank มันจะไม่ดับแล้วแต่รุ่นนะครับรุ่นนี้มันก็จะไม่ มันก็มีโหลดมันก็ทำงานได้ปกตินะครับก็ปล่อยไปอย่างเงี้ยแล้วก็เราถ่ายไปเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็อยู่ที่การจัดเก็บเรานะครับเราจะไปจัดเก็บยังไงให้มันชัดให้มันสะดวกนะครับอะไรนี้แล้วแล้วแต่ท่านนะครับอ่าแต่ปกติผมจะมีขาจับผมจะมี power grip อยู่แต่ power grip วันนี้ผมไม่ได้เอามาก็เลยไม่ได้มาโชว์นะครับผมเอา power grip มาต่อก็จะถ่ายวิดีโอได้นานๆเลยผมเคยไปไลฟ์สดฟุตบอลไปอะไรแล้วแต่กล้องรุ่นนะครับอ่าแต่พานาเนี่ยข้อดีคือพานาเป็นกล้องที่ถ่ายได้นะวิดีโอได้นานนะครับแล้วก็ไฟล์ไม่ค่อยใหญ่ อ่าถ้าเป็นไฟล์ที่แบบผมไม่ได้เอาเป็นพวก โฟร์ เค แล้วผมเอาเป็นแค่ Full เอช ดี เป็น เอช ดี เนี่ยผมก็เหลือๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ อ่านะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาลองอัดวิดีโอเล่นๆดูก็ได้นะครับ อ่า นะครับ ผมก็จะมาถ่ายวิดีโอแล้ว ข้อดีผมบอกนะครับ ก็คือมัน มันถ่ายได้นานนะครับถ่ายคุณอยากจะถ่ายวิดีโอนานๆได้เนี่ย แล้วกล้องเออกล้องกล้องวิดีโอทั่วไปเนี่ยมันจะถ่ายวิดีโอได้ครับไอ้กล้องดิจิตอลทั่วไปนะครับ กล้องดิจิตอล ดี เอส แอล อาร์ mirrorless ทั่วไปเนี่ย มันจะถ่ายได้ที่ ยี่สิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับ จะมี Panasonic เนี่ย รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ จี หก จี หก เนี่ยก็ถ่ายได้เกิน สามสิบ นาทีนะครับ เป็น Panasonic เนี่ยที่ถ่ายเกิน สามสิบ นาทีได้ ก็คือเราสามารถลากยาวด้วยการกล้องเนี่ย กดอัดวิดีโอก็ตั้งไว้เลยนะครับสำหรับใครอยากอัดสัมมนายาวๆนะครับ อ่า Pana เนี่ยเป็นกล้องที่อัดได้ดีนะครับ แล้วก็ไฟล์ไม่ใหญ่ ไฟล์มันเป็น เอ วี ซี เอช หรือ เอ เอช ซี ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับนามสกุลมันจะไม่เป็น เอ็ม พี โฟร์ หรือเป็น ไอ้พวกอ่ามันจะทำขนาดไฟล์มันจะไม่ใหญ่นะครับ อัดได้นานด้วยผมก็ชอบใช้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องใช้ memory ที่ speed สูงๆนะครับคลาสสิบธรรมดาคลาสสิบที่เขียน คลาสสิบที่เขียนอะไรนะ อ่านร้อยเขียน แล้วก็ read สิบสิบเมกเนี่ยก็ใช้อัดวิดีโอสบายๆแล้วผมเคยอัดครึ่งสามสิบกว่านาทีสบายๆนะครับ ไฟล์ไม่ใหญ่มากด้วย อ่านะครับ ก็แม้อัดได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ผมปิดแล้วนะครับ คือ อ่าสำหรับท่านที่สนใจก็ลองไปหาซื้อได้ครับ อันนี้ผมซื้อที่ Shopee ครับยี่สิบกว่าบาท อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo นะครับสำหรับมีอะไรสงสัยก็ สอบถามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้ สวัสดีครับผม